จำได้ว่า มา สร้าง ศูนย์แห่งนี้ปีแรกนะโยมนะ พอจัดงานทอดกฐิน ต้องหอบผู้เฒ่าผู้แก่จาก ชาวบ้านวังหินนะมาช่วยกันเตรียมงาน นะคนน้ำโจรก็มองด้วยความงงๆว่าพระพวกนี้มาจากไหน <laughs> ไปเอาตังค์มาจากไหนมาสร้างวัดกันอะไรเงี้ย ไม่ใช่เฉพาะโยมงงนะคณะสงฆ์ก็งง เจ้าคณะตำบลในเขตนี้ก็เรียกไปตำหนิติติงว่ามาสร้างวัดอะไรบอกไม่ได้มาสร้างวัดอันนี้เป็นที่ของมูลนิธิโยมเขาถวายเอาไว้โยมเล็กถวายเอาไว้ ก็แค่เอาไว้ เป็นที่สำหรับเอามาให้พระได้ต้องการอยู่เงียบๆมาประพฤติภาวนากันแค่นั้นเอง นะก็วุ่นวายอยู่ในช่วงปีสองปีแรกโยมก็ยังงงๆอยู่ อาตมาก็มีความรู้สึกว่าจะมาสร้างทำไมวะสร้างแล้วไม่มีใครไม่มีโยมเข้ามาวัด ไม่มีใครมาใช้ประโยชน์จากจากสิ่งที่ทำไว้นี้นะเพราะว่านี่หมดไปหลายล้านนะโยมปีนึง นี่ นับรวมแล้วอาตมาว่าไม่ต่ำกว่ายี่สิบล้านแล้วนะเท่าที่ทำมาที่นี่นะ นะ ทั้งซื้อที่เพิ่มทั้งสร้างศาลานี่ก็หมดไปหลายล้าน นะด้วยความหวังอย่างเดียวว่า คือ ศาสน สถานศาสนสมบัติเนี่ยมันเป็นประโยชน์ของชุมชนเป็นประโยชน์ของสาธารณชนไม่ใช่ของใครไม่ใช่ของอาตมาพอตังก็ตังโยมนั่นแหละมาช่วยกันสร้างเนี่ยโยมดูพอมาถึงวันนี้โยมที่มาเป็นคณะศรัทธาวัดวังหินนะจากหลายที่นะคณะศรัทธาวัดวังหินไม่ใช่เฉพาะชาววังหินนะ จากหลายจังหวัดนะฮะที่ทำบุญร่วมกันมาเนี่ยจากต่างประเทศก็มี นะที่ทำร่วมกันมาเนี่ย คงเห็นความเติบโต แม้ว่าตอนนี้จะอายุแค่สิบขวบอาจจะต่อแตะต่อแตะอยู่ก็ตามแต่มันค่อยๆเติบโต นะ อาจารย์ทั้งมองว่า ถ้าพระมานั่งสมาธิบรรลุมรรคผลแล้วไม่มีประโยชน์ต่อสังคมเลยไม่รู้จะบรรลุไปเพื่ออะไร จะเป็นพระอรหันต์ไปทำไม นะเพราะฉะนั้นถ้าจะต้องภาวนาสิ่งที่จะต้องไปด้วยกันก็คือการทำสาธารณประโยชน์แก่ชุมชนให้ชุมชนเข้ามามีส่วนร่วม นะพระจะเป็นผู้ชี้นำทางปัญญาทางจิตวิญญาณให้แก่ญาติโยมอันนั้นต้องการอย่างนั้นนี่คือความต้องการจริงๆไม่ได้ต้องการมาสร้างเพื่ออวดบารมีอะไรทั้งนั้น นะจนถึงวันนี้ยังคิดอยู่ว่า มาทำทำไมวะเนี่ยเหนื่อยชิบเป๋งเลย <laughs> ต้องบอกว่าเหนื่อยมาก มีปีเนี้ยที่อาตมาไม่ได้โผล่หน้ามาดูก่อนตอนเขาเตรียมงานกฐินเนี่ย เพราะเบาใจมีความรู้สึกเบาใจว่าเอาละโยมเข้ามาช่วยกันเยอะแล้วปีนี้ นะคนตำบลคันโช้งไม่ใช่เฉพาะบ้านน้ำโจรอย่างเดียวมาทั้งตำบล ตำบลคันโช้ง นะผู้ใหญ่บ้านนายก อบตอะไรมากันหมดเลยกำนันมาผู้นำชุมชนท้องที่ท้องถิ่นเข้ามากันหมดอันนี้เป็นสิ่งที่น่าชื่นชมต้องว่าท่านพระประหลัดสุนันท์ นะคุณณัฐพรพวกนี้นะแล้วก็คณะสงฆ์คณะญาติโยมแล้วทั้งกลุ่ม นะอะไรวิสาหกิจชุมชนด้วยนะที่ทำงานร่วมกัน นะทั้งรพสต อะไรเงี้ยที่ทำงานร่วมกันอยู่ตลอดทั้งปีหลายปีมาเนี้ยก็ไปมันเริ่มผลิดอกออกผลให้เห็นว่า นะสถานที่แห่งนี้มีประโยชน์ต่อสังคม จริงๆไม่ใช่มาสร้างไว้ผู้อดบารมี นะเพราะฉะนั้น ตอนนี้ก็นะมีความรู้สึกอย่างหนึ่งคือมีความรู้สึกปลื้มปิติยินดี นะเพราะโยมก็ควรจะต้องปลื้มปิติยินดีด้วยนะ นะเรามาช่วยกันสร้างไว้เยอะมากนะ หลายท่านก็เป็นเจ้าภาพกฐินเจ้าภาพผ้าป่าอะไรหลายรอบกันแล้วนะจนเติบโตมาถึงวันนี้ได้ก็เพราะว่าพวกเราทุกคนมาช่วยกันทำ นะแล้วตะกี้นี้ก็บอกท่าน เจ้าที่การสุชาติ ซึ่งท่านขึ้นเป็นเจ้าหน้าตำบลปีนี้เนาะ นะขึ้นเป็นเจ้าหน้าตำบลเจ้าวาดวัดน้ำโจร ว่าท่านไม่ค่อยมี กฐิน นะ เพราะว่าชาวบ้านก็บางทีก็ไม่กล้าเป็นประธาน นะ ปีนี้เห็นว่ามีธรรมกายมามาทอดกฐินให้ให้มาหมื่นหนึ่ง นะบอกว่าถ้าหมื่นหนึ่งบอกผมปีไหนมีกฐินบอกผมเดี๋ยวผมจะมาเป็นเจ้าภาพเอง เดี๋ยวจะให้สักหมื่นหนึ่งกับอีกเก้าสิบเก้าบาท <laughs> นะ เดี๋ยวจะเป็นเจ้าภาพให้เดี๋ยวจะชวนโยมมาทอดเอง นะไม่ต้องเป็นลำบากเดือดร้อนทอดมันทุกปีธรรมษาองค์เดียวก็จะทอดนะสององค์ก็จะทอดนะขอให้บอกนะเพราะวัดน้ำโจรนี่เป็นวัดที่สวยงามมากถ้าโยมไม่เคยแวะควรแวะไปดูนะวัดพระองค์ใหญ่ๆที่เราขับรถผ่านมาเนี่ยอาคารสถานที่สวยงามอ่ะ นะ เพราะฉะนั้นก็ช่วยกันอันนี้บอกบุญโยมไปล่วงหน้า นะเพราะที่นี่ก็โยมก็มาประพฤติปฏิบัติอะไรก็มี ให้ มีการโอนปัจจัยอะไรมาทำบุญกันอยู่แล้วตลอดทั้งปีนะโดยเฉพาะปีนี้ไม่ได้แจกซองเลยทั้งสองวัดนะทั้งวัดวังหินทั้งที่นี่ นะใช้ทางออนไลน์อย่างเดียวเลยโยมก็โอนปัจจัยเข้ามาทำบุญร่วมกันนี่เป็นต้น นะเพราะโยมเห็นประโยชน์แล้วว่าที่นี่ สร้างไว้เพื่อให้เป็นประโยชน์ต่อสังคมจริงๆไม่ใช่สร้างไว้เพื่ออะไรอย่างอื่นนะเพราะฉะนั้นก็ขออนุโมทนาบุญกับพวกเราทุกคนนะที่มาร่วมบุญกันทุกปีนั่งรถบัสกันมาทุกปี จนบางคนหายไปแล้วเนี่ยนะไปสู่ปรโลกไปเรียบร้อยแล้วบางคน <laughs> มาไม่ได้แล้วปีนี้นะ นะช่วยกันสร้างจนทั้งมาเติบโตถึงวันนี้ได้นะก็ขอให้ ความ เจริญงอกงามความเติบโตทางด้านจิตวิญญาณของโยมค่อยๆ เจริญเติบโตมากยิ่งยิ่งขึ้นไปนะก็ขอให้ทุกท่าน สมบูรณ์ด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการคืออายุวรรณะสุขภละ นะปฏิภาณธนสารสมบัติธรรมสารสมบัติทุกทิพาราตรีการเทิน
สาธุ